4 เทคนิคในการซื้อหุ้น ถ้าอยากทำกำไรได้ต้องดูคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ 4 เทคนิคที่ผมใช้ในการซื้อหุ้นนะครับ ซึ่งหลักการเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะนำไปฝึกฝนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็นำมาแชร์ให้ฟังกันฟรีๆเลยนะครับผม ถ้าหากว่าใครที่ดูจนจบเนี่ยผมรับรองว่าสามารถที่จะนำไปฝึกฝนนะครับเพื่อที่จะเริ่มทำกำไรในหุ้นได้แน่นอนครับ โดยมาเริ่มที่เทคนิคแรกนะครับนั่นก็คือเทคนิคที่เรียกว่า break out นะครับ เทคนิคในการ break out นะครับนั่นก็คือให้เราหาแนวต้านของหุ้นก่อนนะครับ จุดที่ราคาเนี่ยมีการสัมผัสหลาย ๆ ครั้งแบบนี้นะครับ โดยผมจะให้ความสำคัญนะครับกับแนวต้านที่มีการสัมผัสนะครับหรือว่าการถูกทดสอบเนี่ยประมาณ 2 ครั้งขึ้นไปนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราจะมองว่าราคาเนี่ยเป็นการทำการ mark จุดนะครับว่าตรงนี้คือจุดสูงสุดของเขา ส่วนครั้งที่2นะครับผมจะมองว่าเป็นการทดสอบแนวต้านเดิมนั่นเอง ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าครั้งที่3นะครับราคาเนี่ยสามารถที่จะเบรกบริเวณนี้ได้เนี่ยแล้วยืนได้สวยๆอย่างนี้นะครับเป็นการบ่งบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปจริงๆนะครับผมและอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเคล็ดลับเลยนะครับที่มือใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับนั่นคือการที่เราใช้ volume เข้ามาผสมด้วยนะครับถ้าหากเราเห็นว่า volume เนี่ยมีความโปร่งแบบนี้นะครับผมหรือว่า volume เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราจะเห็นว่า volume เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งนะครับหรือเรียกได้ว่า volume น้อยนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็เป็นการ confirm ว่าถ้าหากว่าเราซื้อหุ้นแถวๆบริเวณการเบรกนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเลยทันทีนะครับผมรูปแบบนี้เนี่ยก็เป็นรูปแบบหลักๆ เลยที่ผมใช้ในการทำกำไรในหุ้นนะครับแต่ยังมีอีก 3 วิธีนะครับที่ให้ประสิทธิภาพที่ดีเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือรูปแบบที่2นะครับที่เราจะเรียกว่าการ throwback นะครับการ throwback นะครับความหมายนั่นก็คือเมื่อราคาเนี่ยมีการเบรกผ่านแนวต้านเดิมขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับแล้วมีการย่อลงมาจะเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยเขากลับมาทดสอบบริเวณแนวต้านเดิมอย่างนี้นะครับจุดนี้นะครับเราสามารถที่จะเป็นจุดที่เราทำการซื้อเข้าไปได้นะครับผมโดยจุดสังเกตนะครับถ้าหากว่าการที่เขาเบรกขึ้นมาเนี่ยเขาเบรกพร้อมกับ volume เช่นกันนะครับผมลักษณะนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการย้อนกลับมาแบบนี้นะครับโอกาสที่ราคาเนี่ยจะดีดกลับขึ้นไปเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ตกรถนะครับไม่จำเป็นที่จะไปต้องไล่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามีโอกาสที่หุ้นเนี่ยอาจจะปรับตัวย่อลงมาได้นะครับผมให้เรารอให้ราคาเนี่ยเขาย่อลงมาก่อนนะครับถึงจะเป็นจุดที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงมากนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างปลอดภัยกว่าแบบแรกนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการ confirm นะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการย่อกลับลงมาแล้วก็สามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้เทคนิคต่อมานะครับก็คล้ายๆกับเทคนิคแรกที่ผมได้กล่าวไปนะครับนั่นก็คือเทคนิคที่เรียกว่าการ break out นะครับแต่ว่าลักษณะนี้เนี่ยเราจะเรียกบริเวณนี้ว่า trend line แบบที่เรียกว่าเป็นเส้นกดนะครับผม รูปแบบการเบรกเส้นกดเนี่ยเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับที่ถ้าหากว่าราคาหุ้นเนี่ยเขามีการเบรกเส้นนี้เนี่ยพร้อมกับ volume นะครับมีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยอาจจะปรับขึ้นไปแรงเลยทันทีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมได้แชร์กับนักเรียนในห้องไปก่อนหน้านี้นะครับแชร์อยู่ในการบ้านนะครับถ้าหากว่าใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับก็เพียงแค่กดไลค์นะครับแฟนเพจนะครับกดไลค์โพสต์นี้แล้วก็แชร์โพสต์นี้ไปเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ add เข้ามาที่ Line OA ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมก็จะได้เข้ามาในกลุ่มเรียนนี้ฟรีๆกันเลยนะครับผมในนี้เนี่ยผมก็จะคอยมาแชร์เทคนิคต่างๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคเรากลับมาที่ในส่วนของการ breakout นะครับลักษณะนี้นะครับถ้าหากว่าราคาหุ้นสามารถเบรกเส้นกดขึ้นมาได้เนี่ยแปลว่ามีแรงซื้อที่เข้ามามหาศาลนะครับโอกาสที่หุ้นเนี่ยจะปรับขึ้นมาทดสอบแนวต้านเดิมแบบนี้นะครับจะมีค่อนข้างมากนะครับผมดังนั้นนะครับถ้าหากว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเบรกขึ้นมาได้เนี่ยก็แปลว่าเขามีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมนั่นเองนะครับและรูปแบบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือซื้อบริเวณ trend line นะครับผมหรือว่าซื้อที่แนวรับนั่นเองลักษณะนะครับในการตี trend line เนี่ยหลายๆคนเนี่ยตีผิดนะครับผมวิธีการตีเนี่ยให้เราหาจุดแรกก่อนนะครับที่เป็นจุดต่ำสุดของเขานะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะ mark ไว้นะครับว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้วพอราคาเนี่ยมีการลงมาทดสอบแล้วเด้งขึ้นไปแบบนี้เนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นจุดที่เขาทำการ confirm นะครับว่าลักษณะนี้คือการเกิด trend line นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขาลงมานะครับเป็นรอบที่3นะครับแล้วก็มีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้นะครับเป็นแท่งเขียวๆแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิคเลยนะครับว่า trend line เนี่ยจะแข็งแกร่งหรือเปล่าเนี่ยจะต้องมีแท่งเทียนกลับตัวด้วยแบบนี้นะครับผมถ้าหากว่าเราเจอแท่งเทียนแบบนี้ที่บริเวณ trend line ที่มีการทดสอบ1ครั้ง2ครั้งครั้งที่3เนี่ยจะเป็นจังหวะซื้อที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเทคนิคในการซื้อหุ้นนะครับที่ผมรับรองเลยว่าแค่คุณรู้เทคนิคเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปทำกำไรได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเรียนเทคนิคแบบเจาะลึกนะครับผมมีคอร์สนะครับ Unlock Technical นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยรับรองว่าไม่เหมือนจากการที่เราไปเรียนตาม YouTube แน่นอนเพราะว่าผมได้รวบรวมเทคนิคต่างๆนะครับโดยที่คนที่ดูเนี่ยไม่ต้องนำไปปฏิติประต่อเองนะครับสามารถที่จะนำเทคนิคที่ผมใช้เหล่านี้เนี่ยไปเริ่มฝึกฝนเพื่อทำกำไรได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับในคอร์สนี้เนี่ยผมได้แถมเนื้อหาสำคัญในส่วนของการใช้ฟิโบนัชชีแล้วก็การนับคลื่น Elliott Wave เข้าไปด้วยเลยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยปกตินะครับจะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับผมให้เฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ add ผมมานะครับที่ Line OA แล้วบอกว่าสนใจคอร์สนะครับคนที่เห็นคลิปนี้นะครับจะได้ราคาพิเศษไปที่ 4,900 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ 4,900 บาทเท่านั้นนะครับผม ซึ่งราคานี้นะครับผมจะรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผมก่อนที่จะปรับขึ้นเป็นราคาเดิมนะครับผมถ้าหากว่านักเรียนเต็ม หากใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะแอดเข้ามาทาง Line OA นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับเพราะว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าหากว่าคุณเข้าใจนะครับผมกราฟเทคนิคนะครับคือสิ่งที่จะบ่งบอกนะครับว่าจุดซื้อที่เหมาะสมจุดขายที่เหมาะสมของราคาหุ้นเนี่ยควรที่จะเป็นตรงไหนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ